และจะต้องรักการงานต่างๆที่จะ นำพาไปสู่ สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเวลาเขาเปล่งถ้อยคำปฏิญาณตนเขาจะต้อง เข้าสู่การปฏิบัติตนเข้าสู่การน้อมนำแสวงหาการปฏิบัติ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจะต้องรักคนที่อยู่ในหลักการศาสนาคนที่ปฏิบัติตนด้วยกับถ้อยคำหมายถึงว่าจะต้องรักบรรดาผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั่นเอง ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน วะมินฮุนากีละกุลลุมานิดดะอามะฮับบะตัลลอฮิ วะลัม ยูวาฟิ วะลัมยูวาฟิกิลลาฮะฟีอัมริฮิ ฟะดะวาฮูบาติละห์ บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน นั่นก็คือท่านอิบนุรอญับ อันฮัมบาลีท่านได้กล่าวในหนังสือกิตาบุตเตาฮีดหน้าที่61ท่านได้กล่าวว่า ทุกคนที่อ้างว่าฉันเนี่ยรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่พฤติกรรมของเขาไม่ได้สอดคล้องในกิจการในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น เขาคือผู้ที่กล่าวอ้างเท่านั้นการกล่าวอ้างเท่านั้น อ้างว่ารักอัลลอฮ์แต่ ไม่ได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ และบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าวะลัยซะบิซอดิกินมานิดดะอามะฮับบะตัลลอฮิ วะลัมยะฮฟัซฮุดูดะฮู และไม่ใช่เป็นบุคคลที่จริงใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครก็ตามที่อ้างว่าเขานั้นรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขากลับไม่ได้รักษาขอบเขตต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรี นี่คือ คำพูดของชาวสะลัฟพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านลงมาดู บรรดานักวิชาการได้กล่าวอะไรบ้างอีกในเรื่องของความรักฟันอับดูยุฮิบบุลลอฮุอัซซะวะญัล วะยุฮิบบุรอซูลุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บ่าวพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักถ้าหากว่าเขาอยู่บนหลักการศาสนา และเขาจะต้องรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเขาจะต้องรักรอซูลของพระองค์เช่นเดียวกัน หมายถึงว่าฟันอับดูยุฮิบบุลลอฮะ วะยุฮิบบุรอซูละฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าอัลลอฮ์รักเขาเขารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะต้องเริ่มด้วยกับการรักอัลลอฮ์ก่อนรักรอซูลของพระองค์ก่อนและหลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็ทรงรักเขาเช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮะฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮุวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุม นี่คือโองการหนึ่ง หากคุณรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงคุณจะต้องตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะยุฮิบบุกุลลามายุฮิบบุฮุมินันอามาลวัลอักวาน